สวัสดีค่ะท่านผู้ชมแอดมินหนูน้อยสวัสดี คุณพ่อคุณแม่เด้อค่ะเด้อคลิปนี้เจอกันกับลาวพัฒนากันต่อเนาะค่ะเนาะ เอาท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้พ้อกันกับพ่อสระแก้ว แล้วก็ ชุดพิเศษ ของแอดมินหนูน้อยเด้อค่ะเด้อ เข้ามาแล้วคลิปนี้เช่นเคย ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังแรงใจให้แอดมินหนูน้อยนำแน่เด้อค่ะเด้อ เข้ามาคลิปใดกะเว้าแต่คำเก่าเนาะท่านผู้ชม เอ้าเบื่อบ่ท่านผู้ชมพ้อกับแอดมินหนูน้อยซุมื้อซุมื้อท่านผู้ชมบ่เบื่อดอกเนาะค่ะเนาะหาแนวทางดีๆ มาฝากมาตอนคุณพ่อคุณแม่ หาโชค หาลาภมาฝากท่านผู้ชม เอาสำหรับคลิปนี้มาตามต่อของพ่อสระแก้ว งวดที่ผ่านมาพ่อสระแก้วหลุดเด้อค่ะเด้อ เข้าเลขวิ่งรูดอยู่เด้อท่านผู้ชม 2 นะคะเนาะ เข้า 2 เลขพ่อเด่น 280 ตัวอยู่กลางบ่น่าลงทุนเด้อท่านผู้ชม แต่ว่ากะบ่ให้ถิ่ม ถ้าติดกะเบาไว้เด้อท่านผู้ชม วิ่งรูด 2 กับ 0 2 มาอยู่ท่านผู้ชม แต่ว่าพ่อจับบ่เข้าท่านผู้ชม เลขออก 12 ข้างล่างเนาะค่ะเนาะ ข้างบน 274 ท่านผู้ชม เอาท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ มาเบิงทางเลขของพ่อสระแก้วกันเลยเนาะค่ะเนาะ แอดมินหนูน้อยขอบคุณสำหรับข้อมูลของพ่อสระแก้วด้วยค่ะเด้อ เลขออกปุ๊บกะคำนวณให้ปุ๊บเลยท่านผู้ชม พ่อสระแก้วบ่ยากเลยท่านผู้ชม เอาท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้มาเบิงบัดที่นี้ แฟนคลับของพ่อสระแก้ว ลาวพัฒนาพ่อสระแก้วนะคะ ประจำงวดวันศุกร์เด้อท่านผู้ชม ศุกร์ที่ 16 สิงหาคม 2567 นะคะ เก่ากับใหม่เด้อค่ะเด้อ เก่าซ้ายมือใหม่จะอยู่ขวามือนะคะ เด่นวิ่งรูด 8 6 7 เด้อท่านผู้ชม เลขเด่นวิ่งรูดของพ่อสระแก้ว เด่น 8 6 7 ตัวอยู่กลางบ่น่าลงทุน ตัวอยู่กลางของพ่อสระแก้วคือชนกับตัวอยู่กลางของเลขติดแอดมินหนูน้อย เป็นตาบ่มาอยู่เด้ล่ะท่านผู้ชม เลขบ่น่าลงทุนมันชนกันไหมท่านผู้ชม บัดที่นี่ของพ่อเด่น 8 กับ 7 ตัวเด่นถ้ามากะมาตัวข้างหน้ากับข้างหลัง ตัวกลางบ่น่าลงทุนนะคะเนาะ เพราะว่าทางของพ่อสระแก้วสิเป็นจั่งซั้นเด้ท่านผู้ชม แต่ว่าก็มาได้ บ่ให้ถิ่มให้ปาเนาะค่ะเนาะ กะเบาไว้ พ่อสระแก้วจับคู่ให้กะสิมี 89 17 83 90 30 73 และ 72 เด้อท่านผู้ชม เน้น 17 83 73 82 ชุด 3 ตัว 378 381 781 เด้อท่านผู้ชม ดับบนเท่านั้นนะคะ ไม่เกี่ยวกับล่างคือ 4 เด้อท่านผู้ชม เลขดับบ่มีในกองสลากเด้อค่ะเด้อ เลขพ่อสระแก้วกะ เลขดับพ่อก็เคยหลุดอยู่เด้อค่ะเด้อ เฮากะเบิ่งตัวใดมันติดดับของเพิ่นกะเบาไว้เนาะค่ะเนาะ ก็คือพ่อแม่พี่น้องบอกนั่นละท่านผู้ชม เลขดับไม่มีในกองฉลากนะคะ เพราะว่าตอนเขาหมุนเขาถิ่มลงไปเบิดสู่ลูกเด้อค่ะเด้อ อ่ะ คุณพ่อคุณแม่แคปหน้าจอเอาเด้อค่ะเด้อ แนวทางของพ่อสระแก้วท่านผู้ชม ต่อมาก็จะเป็นพระเอกของช่องแล้วเด้ท่านผู้ชม ชุดพิเศษ ชุดพิเศษของแอดมินหนูน้อย เดี๋ยวบ่ทันเอาออกท่านผู้ชม สิเอามาเทียบกันเบิ่งอยู่ว่า ของพ่อสระแก้วกับชุดพิเศษเทียบกัน มันชนกัน มันเคยมา บางงวดก็บ่มา บางงวดก็มา แต่ว่าเฮาก็เบิ่งว่ามันชนกันตัวใดเนาะค่ะเนาะ เฮาก็เทียบใส่กันเบิ่งท่านผู้ชม ชุดพิเศษ ชุดพิเศษแอดมินหนูน้อยนี่ เข้าดีเด้อท่านผู้ชม แต่ว่าต้องเอาหมดเด้ท่านผู้ชม แอดมินหนูน้อยกะเน้นเจาะบ่ได้แหมท่านผู้ชม ถ้ามันเข้าแล้วมันก็ต้องเข้าต่อเนื่องเด้ท่านผู้ชม แอดมินหนูน้อยว่า ช่วงหลังๆนี่มาชุดกันดีเนาะค่ะเนาะ งวดที่ผ่านมาก็เข้าไปที่ 12 ตรงๆเลย โตชนบ่มา มาบ่ชน เพราะว่าของพ่อสระแก้วหลุดเด้ท่านผู้ชม มาเบิ่งงวดนี้กันเลยเนาะค่ะเนาะ เอาท่านผู้ชม ชุดพิเศษ สิได้เฮกันอีกบ่ท่านผู้ชม ลาวพัฒนาชุดพิเศษของแอดมินหนูน้อย เก่าซ้ายมือ ใหม่ขวามือเด้อท่านผู้ชม พ่อๆแม่ๆ แคปหน้าจอเอาเด้อค่ะเด้อ ชุดนี้มันบ่ต้องไปหาเลขเด่นอันใดมาจับเลยท่านผู้ชม เลขมันเด่นในตัวของมันอยู่แล้ว มันมีคู่จับของมันอยู่แล้วเด้ท่านผู้ชม เลขเด่นสี่ตัวนี่ท่านผู้ชม วิ่นเอาเลย บ่ต้องไปหาของไผมาจับเลยท่านผู้ชม ชุดนี้ มันสิมีเลขจับในตัวของมันอยู่แล้ว บ่ต้องไปหาเด่นไสท่านผู้ชม ชุดนี้มันเฮ็ดง่ายอยู่ ตามทางตามสูตรของมันนะท่านผู้ชม เอาบัดที่นี่มาเทียบใส่กับของพ่อสระแก้วกันเลยเนาะค่ะเนาะ แอดมินหนูน้อยก็สิเลือกเอาชุดพิเศษคือเก่าเด้อท่านผู้ชม ชุดพิเศษ 12 หาง 10 บาทคือเก่านั่นล่ะท่านผู้ชม คู่ใดเน้นๆก็สิ 30 50 เด้อค่ะเด้อ อย่าให้เสียท่านผู้ชมจัดไป มันสิโศกสิหมานสิได้เฮกันอีกบ่ท่านผู้ชม เอาบัดที่นี่ อันที่แอดมินหนูน้อยขีดเนี่ยมันชนกันกับพอสระแก้วเด้อค่ะเด้อ เพราะว่ามันชนกันแล้ว บางงวดมันก็มา บางงวดมันก็บ่มาเด้อท่านผู้ชม อันนี้ก็คือว่าเทียบเลขใส่กันเนาะค่ะเนาะ ชนกันมาก็มี ชนกันไม่มาก็มีเนาะท่านผู้ชม ของพ่อสระแก้วมี 83 กับ 89 ของหนูน้อยมี 89 กับ 83 นอกนั้นก็บ่มีเด้ท่านผู้ชม บัดที่นี่เห็นโตหนักก็คือ 89 กับ 83 เลขพ่อสระแก้วก็ติด 83 38 ก็แม่นคู่นี้เนาะค่ะเนาะ 378 กับ 381 เนี่ยท่านผู้ชม 381 837 เนี่ยท่านผู้ชม 83 มันเด่นเด้ คุณพ่อคุณแม่ว่าจังใดมักนำบ่ 89 83 เลขออกวันศุกร์ มีเก้าอยู่เด้ท่านผู้ชม 89 83 983 บ่หรือว่า 381 183 บ่ท่านผู้ชม อันนี้ก็คือการวิเคราะห์เด้อค่ะเด้อ วิเคราะห์ไปพ่อแอดมินหนูน้อยซื่อๆล่ะท่านผู้ชม คุณพ่อคุณแม่ แคปหน้าจอเอาเด้อค่ะเด้อ มักกะจัดขัดกะผ่านเนาะค่ะเนาะ คลิปนี้ชุดพิเศษ พระเอกในช่องเด้อท่านผู้ชม หลุดบ่โดนท่านผู้ชม หลุดงวดหนึ่งก็กลับเข้ามา แต่ว่าบ่เคยหลุดฮอดสามงวดเด้อล่ะท่านผู้ชม สถิติหลุดสองงวดเท่านั้น เข้าสองงวดติดก็มี สามงวดติดก็มี สี่งวดติดก็มี แต่ว่าตามสถิติแล้วหกงวดติดก็มีนะคะ ช่วงว่างใหม่ๆ เข้าดีๆ เนาะค่ะเนาะ ส่วนมากสิเข้าชุดเด่น หลังๆ มานี่ เข้าชุดกันมากกว่าเด้ท่านผู้ชม สิจัดชุดนี้ล่ะท่านผู้ชม แอดมินหนูน้อยก็สิจัดชุดพิเศษนี่ล่ะท่านผู้ชม บ่หลุดฮอดสามงวดเด้อท่านผู้ชม ให้เอาหมดเด้อท่านผู้ชม ให้เอาเบิด ตัวใดมันชนก็คือว่าหนักไว้แหมท่านผู้ชม อย่าเลือก ถ้าเลือกแล้วเห็นบ่มันพลาด งวดที่ผ่านมานั่น แม่ๆ พ่อๆ หลายท่านเพิ่นก็ว่า โอ้ย บ่ได้เอา 12 บ่ได้เอา 12 แอดมินหนูน้อยบ่พลาดเด้ แอดมินหนูน้อยเอาเบิด แต่ว่าไปหนักตัวที่เน้นเจาะ มันก็เลยได้กำไรหน่อยท่านผู้ชม มันก็เป็นประมาณนั้นเนาะค่ะเนาะ เอา คุณพ่อคุณแม่มักกะจัดขัดกะผ่านเด้อค่ะเด้อ ท้ายคลิปเช่นเคย แอดมินหนูน้อยก็ฝากร้านคือเก่าเด้อค่ะเด้อ ฝากร้านสบู่ กาแฟ ยาสีฟัน แล้วก็อาหารเสริมยูคอลลาเจน ท่านใดที่สนใจก็โทรเข้ามาสั่งได้เลยนะคะ สบู่แพ็คละ 190 บาท คอลลาเจนกระปุกละ 490 บาท กาแฟกล่องละ 260 บาท ยาสีฟันหลอดละ 190 บาท บอกราคาก่อนเลยท่านผู้ชม ถ้าพ่อๆ แม่ๆ สนใจก็สิได้โทรมาสั่ง มาสอบถามแอดมินหนูน้อยหลังไมค์ได้เลยเด้อค่ะเด้อ เอา สำหรับคลิปนี้แอดมินหนูน้อยขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงโชคหมานทุกท่านเด้อค่ะเด้อ พ้อกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ